สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะเป็นยังไงบ้างใกล้สิ้นปีดวงจะดีกว่าเดิมหรือไม่และจะมีโชคมีลาภต้อนรับเดือนเกิดหรือวันเกิดของท่านไหมมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมนะคะชาวราศีพิจิก ท่านดวงดีค่ะท่านจะมีโชคมีลาภแต่โชคลาภของแต่ละท่านนั้นจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เป็นช่วงที่ท่านหายใจหายคอได้โล่งขึ้นเปิดตัวมากขึ้นแต่ยังคงเหนื่อยนะคะอุปสรรคมีให้แก้ไขไม่เว้นแต่ละวัน แนะนำให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวค่ะเอาล่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนเลยนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงนี้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นค่ะจะมีการนัดหมายพูดคุยเจรจาต่อรองบ่อยขึ้น ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมีการบ่อยขึ้นทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว วันหยุดท่านก็ไม่ได้หยุดต้องเดินทางไปนั่นมานี่ช่วงนี้การงานยังคงเหนื่อยเหนื่อยมากด้วยจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีดวงได้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า มีงานเพิ่มขึ้น และที่สำคัญงานเพิ่มขึ้นนะคะมักจะมีการจำกัดเวลาในการทำงานบางงานท่านไม่อยากทำแต่ก็ต้องจำใจทำบางท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่ถนัดหรือยังไม่เคยทำมาก่อนจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาจะได้ทำงานแทนคนอื่นจะมีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบด้วยจะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด ฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะช่วงนี้คนรักและเมตตาค่ะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือหากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญมากๆให้ท่านเร่งลงมือทำเร่งดำเนินการนะคะช่วงนี้ท่านใดที่จะต้องติดต่อกับหน่วยงานต่างๆเช่นยื่นเรื่องยื่นเอกสารท่านจะมีข่าวดีทำสำเร็จแต่มีปัญหาติดขัดก่อนเสมอ ต้องแก้ไขก่อนจึงจะสำเร็จ แต่ว่าข้อดีท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำค่ะ ส่งผลให้สุดท้ายแล้วสำเร็จ ช่วงนี้งานของท่านเพิ่มขึ้น เวลาส่วนตัวจะลดน้อยลงนะคะ จะมีการทำงานล่วงเวลาวันหยุดก็ไม่ได้หยุดต้องทำนั่นทำนี่ หรือว่าต้องเดินทางไปพบปะกับคนที่ท่านนัดหมายเอาไว้ บางท่านทำงานหามรุ่งหามค่ำออกบ้านเช้ากลับบ้านดึกๆดื่นๆ ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ไม่ได้พูดลอยๆนะ ช่วงนี้ท่านจะดูยุ่งๆ งานที่ไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำเฉยเลย บางวันเพื่อนร่วมงานหยุดงาน และงานของเขาเร่งด่วน ท่านก็ต้องรับผิดชอบทำงานแทนเขา ช่วงนี้งานของท่านไม่ค่อยนิ่งค่ะ จะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ แต่ด้วยไหวพริบและไอเดียรวมไปถึงประสบการณ์การทำงานของท่าน ท่านจะทำงานที่มีเข้ามาในช่วงนี้ได้ทุกๆงานนะคะ ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจค่ะ จุดเด่นมากๆของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้นะคะ คือปากมีเสน่ห์ ปากจะให้โชคให้ลาภ ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ช่วงนี้คนเมตตานิยมชมชอบ ท่านพูดจาน่าเชื่อถือ พูดโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี พูดเรื่องงานได้งาน พูดเรื่องเงินได้เงิน ขอให้ท่านลุยให้เต็มที่ เป็นช่วงที่ท่านพูดเรื่องงานได้งานนำเสนอ ขายงานเจรจาต่อรองเรื่องที่สำคัญสำคัญ นี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านจะทำสำเร็จและมีข่าวดีเกิดขึ้นในที่สุด แต่กว่าที่จะสำเร็จก็เหนื่อยนะ แต่อย่าได้ท้อแท้ เพราะสุดท้ายแล้วจะสำเร็จ ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้หากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม เตรียมวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆ แล้วเข้าไปพูดคุยนะคะ อย่ารอช้า อย่ามัวแต่รอจังหวะและเวลา เดี๋ยวจะช้าเกินไป ช่วงนี้ท่านเหนื่อยแต่มีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ ปัญหาและอุปสรรคมี สุดท้ายแล้วจะสำเร็จ ช่วงนี้พยายามรูดซิปปาก หากได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตาม ท่านจะอยากทำหรือไม่อยากทำ ท่านจะทำได้หรือไม่ได้ก็ตามนะคะ อย่าได้เถียง อย่าบ่น ให้ท่านนั้นก้มหน้าก้มตาทำไปค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ คือพูดน้อยๆ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้มากๆ เพราะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะ แต่ท่านเองก็จะต้องพูดให้น้อยๆ เถียงให้น้อยๆ อย่าบ่น ในช่วงนี้พูดดี พูดจาเป็นสิริ สิริมงคล ท่านจะมีเรื่องดีๆเข้ามา แต่ท่านขี้บ่นจู้จี้จุกจิกก็จะมัก ก็มักจะมีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามา ฉะนั้นขอให้มีสติในการพูดคุยอย่าบ่นนะคะ ตั้งใจทำงานแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านดวงดี มีโชคมีลาภด้านการเงิน ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำด้วยบางท่านได้เงินจากการเจรจาต่อรองสำเร็จมีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นแม้แต่ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยนะคะท่านก็จะไม่ย่ำแย่อย่างที่ท่านวิตกกังวลใจล่วงหน้าแน่นอนท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงินหรือหากท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือคนที่จากคนที่ท่านเคารพและไว้ใจก็จะสำเร็จมีเหมือนกันที่บางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินเพราะท่านกู้ยืมสำเร็จนะคะหากท่านมีหนี้สินท่านก็จะมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินและหากท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขึ้นมาจริงๆสุดท้ายแล้วท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ค่ะช่วงนี้การเงินของท่านที่จะมีเข้ามานะคะขอเตือนนะคะ หลักๆจะมาจากงานจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองและกว่าที่ท่านจะได้เงินมาแต่ละครั้งไม่ง่ายเลยต้องพยายามและปาดเหงื่อก่อนเสมอเป็นช่วงที่ท่านจะไม่ได้อะไรมาฟรีๆต้องออกแรงและลงมือทำจึงจะได้เงินมาฉะนั้นท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้ท่านเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอวงเล็บทุกๆปัญหาสุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้ข้อดีด้านการเงินช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้มีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจบางอย่างอาจจะไม่มีมูลค่าแต่จะมีคุณค่าทางจิตใจเป็นช่วงที่คนเมตตาช่วยเหลือดีนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้คนนึกถึงท่านจะได้รับของฝากมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาให้หรือว่าเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวหากท่านตั้งใจที่จะให้เงินใครใช้นิดๆหน่อยๆหรือตั้งใจที่จะซื้ออะไรให้กับใครก็ตามสิ่งที่บอกมาท่านจะได้ทำเพราะช่วงนี้การเงินดีขึ้นถือว่ามีกินมีใช้บางท่านหากท่านมีสติในการใช้จ่ายไม่ ทำตามกิเลสตัณหาของตัวท่านเองไม่ตามใจกิเลสตัณหาของตัวท่านเองท่านจะมีเงินเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆเลยนะคะหรือว่ามีเงินใช้สบายเลยล่ะช่วงนี้มีคนจะจ้องหาผลประโยชน์จากตัวท่านมีคนจ้องที่จะหลอกลวงนะคะมีคนจ้องจะเอารัดเอาเปรียบขอให้มีสติในการช่วยเหลืออย่าใจอ่อนขี้สงสารห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาดอย่าหลงคารมอย่าหลงกลเชื่อในสิ่งที่เขารับปากอย่างดิบดีเพราะเมื่อเขาได้เงินไปเขาจะไม่ทำตามคำพูดคดโกงไม่ยอมคืนเงินระวังเป็นมิตรในเวลายืมแต่กลับกลายเป็นศัตรูในเวลาทวงเงินของเราอย่านำไปใส่ไว้ในมือใครจะทำให้ท่านนั้นเป็นทุกข์และวิตกกังวลใจในภายหลังนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างแน่นอนค่ะว่าก่อนที่เราจะออกไปทำบุญนอกบ้านทุกครั้งเราก็ต้องทำกับบุพการีหรือผู้มีพระคุณของเราก่อนเสมอส่วนการทำบุญนอกบ้านช่วงนี้ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลหากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะและแนะนำว่า ทำสังฆทานด้วยได้ยิ่งดี หากท่านตั้งใจที่จะทำสังฆทานนะคะ อย่าลืมสิ่งที่จะขาดไม่ได้ และท่านจะต้องเตรียมไปเองนะคะสำหรับบางอย่างนะ แต่สำหรับบางอย่างเราก็ไปบูชาได้ที่วัดนะคะ เพราะว่าวัดแต่ละวัดมีบริการอยู่แล้ว พระพุทธรูปพระไตรจีวรขาดไม่ได้ พระพุทธรูปประจำวันเกิดพระไตรจีวร และสิ่งที่ท่านอาจจะเป็นอัฐบริขารต่างๆนะคะ ขอให้ท่านนั้นซื้อไปเองจะดีที่สุด แต่หากท่านนั้น ไม่ สะดวกที่จะทำบุญก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้ค่ะ ข้าขอเอาใจช่วยชาวราศีพิจิกทุกท่านให้โชคดีในเดือนเกิดและวันเกิดนะคะ ขอให้ทุกท่านนั้น มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา วันเกิดปีนี้ขอให้ท่านนั้นโดดเด่นกว่าคนทั่วไป มีชื่อเสียง และหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิตค่ะ ข้ากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนอง ทองไหลมา นอนหลับก็ให้หลับฝันดี ตื่นนอนขึ้นมาก็ขอให้ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ